สวัสดีค่ะทุกคน แกะกล่องคลิปนี้นะคะ มากับ Hirono สี่กันแล้วนะคะ ซีรีส์นี้เขาจะชื่อว่า Mime The Show of Identity นะคะ เอาจริงคือเรากะว่าเราจะไม่ซื้อซีรีส์สี่แล้วนะ เพราะว่าเราอิ่มตัวกับ Hirono ไปแล้วนะคะ แล้วเราเบื่อเรื่องของบางตัวที่เขายืนไม่ค่อยมั่นคงอะค่ะ แต่คลิปที่แกะรวมมิตรล่าสุดอะค่ะ ของเซต Happy Chinese New Year ค่ะ ดันได้ตัว Hirono มานะคะ กลายเป็นว่าเรามีครบเลยไง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ตัวแยกใช่ไหมคะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องซื้อเซตสี่มาให้ครบๆ ถ้าไม่นับตัว secret นะ เพราะเราไม่เคยได้ secret เลยนะคะ แล้วก็ไม่นับตัวขี่จักรยานที่เป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอ๊ะ หรือเรามีตัวไหนตกอีกไหม ไม่มีแล้วเนอะ กล่องเซตนี้นะคะ ก็ยังคงคุมธีมนะ แบบกระดาษด้านๆนะคะ แล้วก็ไม่มีสีสันนะคะ แต่เซตนี้เหมือนเขาเล่นแสงและเงานะ จากคำอธิบายของเซตนี้นะ เราตีความได้ประมาณว่าแต่ละตัวบุคคลเนี่ยมีความซับซ้อนภายในตัวตนมากนะคะ เทียบได้กับเขาวงกตที่มีขนาดใหญ่และมีห้องลับมากมาย ที่เราเดินวนอย่างไร้จุดหมาย หลงทางอยู่บ่อยครั้ง และพยายามหาคำตอบของตัวตน ซึ่งการแสดงออกของตัวเราเนี่ยก็เปรียบได้กับนักแสดงที่แสดงไปตามบทบาทต่างๆ วันแล้ววันเล่าจนทำให้เราหลงลืมตัวตนที่แท้จริงที่จมลึกอยู่ในที่ลึกลับภายในตัวของเราเอง เฮ้ย กล่องนี้สีเข้มกว่าเพื่อนเลยค่ะ เอากล่องนี้เลยละกันเผื่อเป็นตัว secret เปิดเลยนะคะ ตัว secret ก็คือเป็นตัวทีวีที่เขาอื้ออึงกันเหลือเกินนะ คือถ้าเป็นหนังเนี่ยก็เหมือนกับจบแบบหักมุมอะ คือตัวทีวีเนี่ยก็คือตัวที่ฉายภาพของทั้ง สิบสอง character อะค่ะ ที่แสดงถึง identity ความเป็นตัวตนในแต่ละมุมอะ ตัวทีวีเลยเหมือนเป็นตัวจบของเรื่องราวเลยอะ คือจริงๆเซตนี้ไม่มีทีวีไม่ได้นะ ทำให้เรานึกถึงเซตแฮร์รี่ที่เป็นรถไฟอะ ที่ตัว secret ก็เป็นหัวรถจักรใช่ไหมคะ ที่ถ้าใครซื้อยกบล็อกอะ ก็คือมีโอกาสแน่นอนที่จะได้การ์ดไปแลกหัวรถจักรอะ จริงๆอันเนี้ยก็น่าจะทำแบบนั้นมั่งเนาะ <laughs> หุย อันนี้เป็นตัวเหลี่ยมๆจริงๆด้วยค่ะ หยิบบอกนะ แต่อีกใจก็กลัวได้ตัวที่เป็นไดโนเสาร์อะ ถ้าใช่ตัว secret นี่ทฤษฎีกล่องสีเข้มนะคะเพื่อนๆ ตัวซองเขาก็ทำสวยอีกแล้วนะ เป็นคล้ายๆแบบเหมือนกระดาษไขอะ ก็เหมือนจะเป็นซองแบบนี้ตั้งแต่ซีซั่นแรกอะนะ เริ่มแกะซองแรกกันเลยดีกว่า อู้แกะยากนะเนี่ยซอง ซองแรกก็ตัวตึงเลยนะคะ มาลุ้นกันเลยนะ secret ใช่หรือไม่ หนึ่ง สอง สาม เฮ้เฮ้ ไม่ใช่ว่าดวงได้ secret รอไปอีกร้อยคลิปนะคะ ไม่เอานะ รูปในการ์ดนี่เหมือนน้องเป็นสัตว์ประหลาดนะ อยู่ท่ามกลางอาคารบ้านเรือนนะคะ Definitely ประมาณว่าปีศาจ ด้านหลังก็เป็นรูปเหมือนถุงนะคะ ชอบอะมีจุดแต้มรูจมูกนะคะ แล้วก็สไตล์เดิมของน้องนะ เอาลังมาทำเป็นหัวนะคะ ตัวนี้เรานึกถึงนุกที่เราเพิ่งเปิดไปเลยนะ เดี๋ยวเอามาเทียบดีกว่า เอาน้องมีเขี้ยวด้วยค่ะ เหมือนกับตัวในซีรีส์แรกตัวหนึ่งที่มีเขี้ยวอะ ที่มีเขาด้วยอะ เขาทำดีเนอะ คือเอาลังเหมือนสองอันมาเป็นตัวอันนึงหัวอันนึง แล้วลังก็แบบบิดบิดเบี้ยวๆนะคะ มีเทปกาวติด แต่ถ้าซีรีส์ถัดๆไปยังเอาลังมาเล่นอีกอาจจะไม่ว้าวแล้วนะคะ เพราะมีเกือบทุกซีรีส์เลยไหม ความหมายของตัวนี้ก็คือการแสร้งทำเป็นเข้มแข็งนะคะ เพื่อปกปิดความขี้ขลาดนะ การยืนตัวนี้โอเคนะคะ ใช้หางช่วย support มาแล้วน้องนุกนะคะ เป็นความคล้ายที่แตกต่างนะ คนละแนวนะคะ พอดีนุกอยู่ใกล้มือนะคะ เลยหยิบมาเทียบเล่นๆ ไซส์ขนาดต่างกันเนอะกล่องที่สองเอ้ย ได้เหลี่ยมๆหนาๆแล้วค่ะ ไม่จริงนะ เอ๊ะ แต่ตัวสั้นนะ <laughs> ไม่น่าเป็นทีวี เอ๊ะ เซตนี้แกะซองยากแฮะ เดี๋ยวใช้กรรไกรดีกว่ามั้งเนี่ย ใช้กรรไกรนี่ก็เสียวนะ เกิดมีเส้นหรือด้ายหรือเป็นอะไรของน้องฮะ แล้วตัดโดนนี่กรี๊ดเลยนะ อ๋อ เป็นตัวนกนะคะ นึกว่าได้หมอนซะอีกเห็นเหลี่ยมๆสั้นๆ ตัวที่ทำเป็นนกนี่เขาก็มีทุกซีรีส์แล้วถูกไหม ตัวนี้ให้แสงที่ซองตลกดีค่ะ เหมือนปากเป็ดเลยอะ เหมือนเขากำลังทำท่าบินอยู่ท่ามกลางก้อนเมฆและดวงดาวนะคะ Seeker เหรอ ผู้แสวงหา ตัวนี้ก็เหมือนตัวที่เป็นนกในซีรีส์ที่สองมากเลยเนอะ ผมสีชมพูเหมือนกันเลย ปากเขาคาบจดหมายนะคะ ที่เขาเขียนถึงอนาคตไว้นะ แต่ว่าเขากำลังแสวงหาที่จะไปส่งจดหมายเนี่ยในยุคอดีต ไม่แน่ใจว่าต้องการสื่อว่ายังไงนะคะ หรือจะหมายถึงว่าปัจจุบันเนี้ยทำตัวอะไรที่ทำให้รู้สึกไม่ดีไป ก็เลยอยากจะบอกตัวเองในอดีต ว่าในอนาคตอะอย่าทำแบบนี้หรืออะไรแบบนี้ไหม ปีกเขาก็อ่อนๆนะคะ ประมาณว่าเอากระดาษลังมาทำนะ เขาก็ทำเหมือนเสื้อปลิวเนอะ พเยิบเห็นพุงนะคะ แล้วก็มากับเก้าอี้นะคะ เป็นเก้าอี้สามขานะ เออ สองตัวแรกนี่ยังดีอยู่นะคะ เป็นตัวที่ยืนมั่นคงทั้งคู่นะ กล่องที่สาม โอ้ อันนี้ตัวน้อยแล้วค่ะ อย่างกับไม่มีอะไรเลยนะ ได้ตัวน้องช้างนะคะ เอ๊ะ หรือไม่ใช่ช้าง ไม่มีงวง มีแต่หู หรือเป็นโคอาล่าไหม โอ้ ตัวนี้ให้แสงแบบสิ้นหวังโดดเดี่ยวมากเลยค่ะ และน้องเหมือนแบบหลบตานะ Unspoken นะคะ พูดไม่ได้ เอ้ย หรือไม่ได้พูด <laughs> สลับกัน ไม่ได้พูดมากกว่านะคะ ทำไมตัวนี้ก็ต้องหุ้มเท้ามาแบบแน่นหนาเลย อ๋อ มีติ่งไอ้ตรงนี้ผ้าพันแผล แต่ใต้เท้าก็ทำสวยนะ เป็นลายผ้าพันแผลเหมือนกัน แล้วก็มีไดโนเสาร์นะคะ ที่เหมือนเป็นหุ่นมือนะ น้องคนนี้สะบักสะบอมมากเลยนะคะ ขนาดชุดที่หูยังเหมือนโดนกัดเลยนะ ตัวที่ตาของหมีก็เหมือนกระดุมหลุดนะคะ ตัวนุ่นโผล่ออกมา โอ้ยตาบวมทำดูดีเนาะ ปากก็โดนปิดนะคะ แขนก็เข้าเฝือก คือตัวนี้ถ้าดูจากการนะคะ เหมือนแสงไฟนะส่องมาที่เขาเหมือนรอให้เขาพูดหรือสารภาพอะไรบางอย่างอะ ซึ่งเขาหลบตานะคะ เหมือนไม่ ไม่สามารถที่จะพูดความจริงออกมาได้อะ เพราะเหตุผลอะไรบางอย่างนะ ดังนั้นการไม่พูดคือปล่อยให้ความเงียบเนี้ยปกปิดทุกอย่าง หรืออาจจะใช้วิธีการโกหกนะคะ เหมือนที่น้องเชิดหุ่นตัวเนี้ยให้ดูร่าเริงทั้งที่ตัวน้องเนี่ยบาดเจ็บสาหัส ตัวตนที่สื่อมาในมุมนี้นะคะ เราโดนนะ แล้วก็คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะมีเหตุการณ์ที่เลือกจะไม่พูดนะคะ เนื่องจากเหตุผลบางอย่างหรือว่าความหวังดี กล่องที่สี่ โห กล่องนี้หนักอึกเลยค่ะ มีลุ้นอีกแล้วสินะ โอ้ ไม่ละ มาเป็นก้อนกลมเลยนะคะ ตัวอะไรเอ่ย หนักหนัก อ๋อ ได้น้องหมอนนะ เหมือนกับว่าเขาพยายามเขียนข้อความบนหมอนนะคะ โดยอาศัยจากแสงที่ส่องลงมาเพียงเล็กน้อยนะ โพเอมนะคะ บทกวี ก็เป็นเหมือนการแอบทำอะไรบางอย่างนะคะ ถ้าเป็นในคลิปอะของ Pop Mart อะ ทำเหมือนกับว่าน้องอะกำลังแบบแต่งข้อความบนหมอนอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเหมือนเขาเห็นว่าเรากำลังมองอยู่อะ เขาก็เลยปิด ปิดไฟไม่ให้ดู แอบดูหน่อยซิเขียนอะไร มีรูปน้องไดโนเสาร์นะ แล้วก็เขียนว่า The Speechless Pillow นะคะ จากคำอธิบายของตัวนี้นะคะ translate มาจากภาษาจีนแล้วงงมากเลยค่ะ งั้นเราจะพูดตามที่เราเข้าใจแล้วกันนะ ประมาณว่าคำพูดและการกระทำเนี่ยจะถูกแตกต่างกันไปตามบริบทตามสภาวะนะคะ การที่เราฝังตัวอยู่ในเหมือนกำแพงตัวตนของเราเนี่ยทำให้เหมือนเราได้รับการผ่อนคลาย คือได้ทำอะไรที่เป็นตัวเองที่สุดอะในช่วงเวลาสั้นๆ เหมือนอย่างในคลิปอะที่น้องเพลินกับการแต่งกลอนอะไรอย่างเงี้ย พอเห็นว่ามีคนมองอยู่อะน้องก็ปิดไฟหนีทันที กล่องที่ห้า อันนี้ก็ซองยู่มาเลยนะคะ ตัวเล็กนะ ได้น้องทำท่าจุจุนะคะ ชอบแสงในการ์ดมากเลยนะคะ ดูทำให้รู้สึกว่ามีความเร้นลับเพิ่มขึ้นอะ Secrecy นะคะ ความลับนะ เขาชอบใช้ศัพท์แบบยากๆเนอะ น้องแบบตาแบ๊วมากเลยค่ะ ทำมือแบบจุ๊ๆอ่ะ เขากำลังเป็นฝ่ายที่รับฟังนะคะ โอ้ ตรงนี้พันมาอย่างแน่นหนาเลยนะ เดี๋ยวแกะก่อน แล้วเขาก็ให้เพื่อนไดโนเสาร์เขานะคะ เป็นฝ่ายพูดนะ ดูตาน้องสิ <laughs> ตาแบบไม่พอใจอ่ะ มองแรง ที่แก้วเขียนว่าอะไรอ่ะ ดัมมี่ไหมคะ คำนี้ก็แปลเป็นไทยว่ายังไงอ่ะ ตัวแทนอะไรอย่างงี้ไหม เพราะว่าถ้าในการทำงานปกติ เวลาเช่นสมมุติว่าสร้างข้อมูลดัมมี่ขึ้นมา หรือสร้าง user dummy ขึ้นมา คือแบบของเอาไว้ test อะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าต้องการสื่อความหมายอะไรนะ เหมือนกับไอ้นี่ป่ะ ความลับที่ไม่เป็นความลับอะ ความลับที่แบบบอกต่อแล้วบอกว่าเหยียบไว้เลยนะ อย่าบอกต่ออะ <laughs> กล่องที่หก ซองนี้ก็ตัวมนม้วนมาเลยนะคะ ไม่มีความเหลี่ยมเลยสักนิด อ๋อ ได้น้องตัวตีกลองนะคะ แว็บแรกที่เห็นคือน้องน่าเศร้ามากเลยนะ ฉากข้างหลังเหมือนเป็นฉากบนโรงละครเวทีอะไรแบบนี้ค่ะ แสงเงาที่เขาใส่มายิ่งทำให้รู้สึกเศร้ามากเลยนะคะ ตัวนี้ชื่อว่าฟูนะคะ ความโง่เหรอแฮะ น้องก็ใส่หมวกปาร์ตี้นะคะ แต่หน้าดูเศร้ามากเลยนะ อ๋อ กลองก็เป็นรูด้วยอะ เหมือนกับถูกบังคับควบคุมให้ทำงานอะไรแบบนี้มะ แต่ว่าไม่ได้รับการเหลียวแล ดูแลอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้เราตีความคำอธิบายเขาไม่ค่อยออกนะคะ เดี๋ยวเราให้ลองดูคลิปของ Pop Mart นะ แล้วเพื่อนๆช่วยกันดูนะคะ ว่าหมายถึงยังไงเอ่ยเป็นไงคะ ดูแล้วตีความได้ว่ายังไง ถ้าในคำอธิบายเขาพูดประมาณว่าเหมือนการที่หยุดอยู่กับที่หรือวิ่งไปอย่างไม่หยุดยั้งอะ ความจริงความฝันที่พัวพันกันอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ไม่ได้รับการเหลียวแล ถ้าเราตีความเองเราจะประมาณว่าเหมือนมีความฝันที่อยากจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ว่าต้องให้คนอื่นน่ะมาคอยบงการ แต่ก็เหมือนกับว่าไม่ได้รับการเหลียวแลใช้ให้เราทำนู่นทำนี่ แต่สุดท้ายเราก็ยังอยู่กับที่หรือไม่ก็ชินกับการที่ต้องมีคนมาคอยผลักดัน หรือคอยชี้นำโดยไม่ดูว่าตัวเองจริงๆน่ะต้องการอะไรกล่องที่เจ็ดเกินครึ่งแล้วนะคะ ซองนี้ดูตัวใหญ่นะ แต่ไม่เหลี่ยมนะคะ ปลดไป ได้น้องที่นั่งจับเจ่านะคะ ฉากด้านหลังก็เหมือนมีประตูกับบันไดเนาะ แต่ว่าน้องนั่งอยู่เหมือนบนเกาะเล็กๆเป็นพื้นทรายอยู่กลางทะเลนะคะ พริซันนะคะ คุก ตัวนี้เหมือนมีดีเทลดีนะคะ เป็นเหมือนปราสาททราย เป็นเหมือนหอคอยคุกละมั้งเนี่ย ทำสวย เขียนว่า Liberty นะคะ แปลว่าเสรีภาพไหม ตัวนี้น่าจะสื่อถึงการที่เขากักขังตัวเองนะคะ จากการที่พบเจอสถานการณ์รอบตัวทางสังคมอะไรแบบนี้ ทำให้รู้สึกปลอดภัยในเซฟโซนของตัวเองนะคะ เห็นไหมคะ ตาน้องยังมีความหวาดระแวงนะ แล้วก็เข่าเนี่ยมีการบาดเจ็บ มีเชือกพันรอบตัวนะคะ แล้วแขนเสื้อข้างหนึ่งก็ยาวออกมา น้องถือกิ่งไม้นะ เชือกก็ทำดูดีนะคะ อ๋อ เสื้ออีกข้างหนึ่งแขนขาดนะ เหมือนเขาจะสื่อประสบการณ์ต่างๆที่น้องพบเจอผ่านเชือกที่พันตัวเขานะคะ ทำให้เขาเกิดอาการกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอะไรแบบนี้ ทีนี้มาดูเกาะเล็กๆนะคะ หรือเป็นพื้นทรายที่น้องนั่งอยู่นะ อ๋อ เป็นรอยขีดนะคะ อ๋อ แท้น้องเขาถือกิ่งไม้แล้วก็ขีดรอบตัวใช่ไหม อ่า อันนี้ชัดเลยเหมือนกับน้องเขาพยายามวาดกรอบอะ เหมือนเส้น เขาเรียกอะไร เส้นรอบความปลอดภัยของเขาอะ คือขังตัวเองไว้ในโซนนี้เพื่อความปลอดภัย เสียดายมันน่าจะเป็นแม่เหล็กนะคะ อันเนี้ยเวลายกน้องย้ายที่อะไรเงี้ยมันมันลำบากอะมันต้องยกทั้งสองชิ้น กิ่งไม้มันไม่ได้จิ้มพอดีที่พื้นนะ ลอยมานิดนึง กล่องที่แปด ตัวเล็กจิ๋วเลยอันนี้ คนนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ น้องเหมือนมีพกว่าวอยู่ด้านหลังนะคะ น้องเหมือนแบบใจจดใจจ่อมากนะคะ เหมือนอยู่ข้างนอกนะ มีก้อนเมฆนะคะ เป็นทุ่งหญ้านะ Patience ความอดทน เหมือนน้องกำลังรอลมไหม เพื่อจะว่าวจะได้ชักขึ้นไป ขนนกอันนี้น่าจะสื่อถึงอิสรภาพนะคะ ที่น้องเขาเฝ้ารอนะ พอกำลังเอื้อมจะจับได้แล้วเนี่ย ก็กลายเป็นว่าติดตัวโซ่เนี่ยที่รั้งเขาไว้ อ๋อ ไม่ใช่โซ่ เป็นเชือกนะคะ แล้วก็มีหมุดนะ เชือกก็ทำดูดีอ่ะ hirono นี่ยอมเขาจริงๆนะ พวกไออุปกรณ์พวก part อะไรพวกเนี้ย ทำดี ด้านหลังเป็นว่าวก็เหมือนเดิมนะคะ คือเอาคล้ายๆกระดาษหนังสือพิมพ์มาทำนะ ตัวนี้เราจะแปลความได้ว่าคือการอดทนในการที่จะรออะไรสักอย่างนะคะ เปรียบเหมือนสายลมเนี่ยคือโอกาสที่มาถึง แต่โอกาสที่มาถึงนั้นน่ะ เราก็ต้องอย่าลืมตรวจสอบว่ามันยังมีอะไรที่ยังรั้งเราอยู่ไหม เราพร้อมที่จะได้รับอิสรภาพหรือสิ่งที่เราต้องการจริงๆแล้วหรือไม่ กล่องที่เก้า มาห่อม้วนกลมมาอีกแล้วนะคะ ได้น้องปิดตานะ โอ้ยธนูห้อยเลยค่ะ มันงออ่ะ ที่อันนี้เขาดันไม่โปรเทคเนอะ ตัวนี้น้องผูกผ้าปิดตานะ ถือเป้านะคะ นั่งอยู่ท่ามกลางสนามหญ้า blind ตาบอดหรือมองไม่เห็นนะคะ เสียดายอะ ลูกศรมันแบบงออะ ที่เขาน่าจะมีไอตัวใสๆโปรเทคมาเหมือนอันอื่นอะ ดูจากตัวก็คือน้องปิดตานะคะ ด้วยความกลัวนะ ยัง ยังไม่ปล่อยผ่าน <laughs> ลูกศร เห็นแล้วขัดใจ ดูเท้าน้องดิมาเกี่ยวกัน ยัง ยังเหมือนมีแอบความกังวลนะ ถ้าเราเดาความหมายอันนี้นะคะ เหมือนกับว่าความไว้เนื้อเชื่อใจหรือความเชื่อมั่นเนี่ยเริ่มสั่นคลอนนะคะ ทำให้เกิดความกลัวจึงปิดกั้นการรับรู้นะคะ ก็เลยยังทำตัวเหมือนเดิมเฉยเมยไม่แยแส กล่องที่สิบ เอ้ย อันนี้เหลี่ยมๆเหมือนกันนะคะเนี่ย อย่าบอกนะ ตัวตันๆแฮะ เหลี่ยมๆ box นี้นี่มีหลายตัวนี่ที่ชอบทำให้ลุ้นนะเนี่ย เอานะ หนึ่ง สอง สาม <laughs> ที่แท้มันเป็นไอตัวโปรเทค ได้น้องที่ลอยลิ้วไปตามลมนะคะ น้องลอยอยู่ในอากาศนะคะ อ๋อ ตัวบอกทิศลมมันหักนะ น้องกอดลูกโป่งแน่นเลยนะ ทำหน้าแบบจะไปไหนก็ไป ดริฟเตอร์ คนเร่ร่อนนะคะ พอดูคลิปแล้วรู้สึกเลยนะ ว่าหน้าน้องแบบปล่อยใจไปตามโชคชะตากรรมไปไหนก็ไปอะไรแบบเนี้ย ตามสายลม ตัวนี้ทำท่าทำทางดูดีนะคะ แล้วก็มีจุกลูกโป่งก็สวยนะ ดูสิ ทำดีอ่ะ อ๋อ มืออีกข้างน้องก็ถือปลายลูกศรที่หักไว้ ประมาณว่าปล่อยตัวไปกับสายลมที่ไร้จุดมุ่งหมายนะคะ เพราะว่าหักตัวลูกศรที่บอกทิศทางเนี่ย เพราะไม่ต้องการรับรู้นะ เพราะเชื่อว่าโชคชะตาเนี่ย มันมีเงื่อนงำหรือมีเหตุผลของมันอยู่แล้ว ตัวตนแบบนี้บางครั้งเราก็แอบมีแวบๆนะ คือขี้เกียจไปนั่งคิด ขี้เกียจกำหนดอะไร ปล่อยไปเฉยๆให้มันเป็นไปตามโชคชะตาที่มันจะเป็น การตั้งอันนี้ก็เก๋ดีค่ะ เอาแบบปลายเท้ากับสายลูกโป่งนะ เหลือสองกล่องสุดท้ายแล้วนะคะ เบาทั้งคู่เลย <laughs> กล่องนี้ก่อนละกัน ไม่เหลี่ยม ได้ตัวหุ่นไล่กานะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่เราไม่ค่อยชอบนะ เรารู้สึกน่ากลัว น้องไม่มีแขนไม่มีขา ก็เป็นฉากในกลางทุ่งนานะคะ น้องก็เหมือนเป็นหุ่นไล่กาที่มีกามาเกาะ <laughs> Guardian นะคะ ตัวนี้เพื่อนๆดูแล้วตีความกันว่ายังไงคะ เราตีความตัวนี้ไม่ค่อยเคลียร์ ไม่ค่อยเข้าใจนะ คือน้องเป็นหุ่นไล่กาใช่ไหม แต่กลายเหมือนเป็นขอนไม้ให้กามาเกาะแทน อุ้ยตาอีกาน่ากลัวเหมือนกันนะคะ ชัดมาก และตัวขอนไม้ก็มีตะปูตอกนะ เหมือนเป็นมือน้องอะ่ะ เพราะทำเหมือนมีนิ้วโผล่ทั้งสองข้างนะคะ เสื้อผ้าก็แบบปะแล้วปะอีกนะคะ ตัวนี้ใครตีความได้ว่ายังไงเขียนคอมเมนต์มาบอกเราหน่อยนะ หรือประมาณว่าอะไรที่อยู่ด้วยกันไปนานๆจนไม่มีความยำเกรงซึ่งกันและกันแล้ว กล่องสุดท้ายแล้วนะคะ ตอนนี้เราเหลือตัวอะไรเอ่ย อ่ะ ตัวนี้นะคะ Destroy นะ ชื่อคล้ายๆตัวซีรีส์ก่อนๆเลยอะ หรืออันนั้นมันมีเยอร์ด้วย เป็น Destroyer ป่ะ ตัวกลมมาเลยนะคะ แล้วเห็นสีแดงๆที่รูนะ ไม่ต้องลุ้นเลยนะ ตัวนี้น่ารัก ชอบความตาเฉี่ยวของเขาอะ แล้วก็มากับอุปกรณ์พวกระเบิดนะคะ เหมือนเป็นเมืองที่เสื่อมโทรมนะคะ มีโรงงานอุตสาหกรรมปล่อยควันพิษ แล้วก็เป็นกองขยะนะ เหมือนน้องกำลังจะกดระเบิด ในคลิปนี้ก้อนนี้เป็นก้อนหัวใจจริงๆด้วยค่ะ ที่น้องควักออกมาจากอกเขาอะแล้วมันเต้นตุบตับตุบตับด้วยอะ เหมือนการเป็นอยู่ภายนอกของน้องอะทำให้หัวใจน้องอะมีค่อยๆแตกร้าวค่ะ แล้วก็มีผ้าพันแผลด้วยนะ เหมือนน้องเขาต้องการจะระเบิดอะเหมือนอยากกลับไปเริ่มต้นใหม่ ถ้าเปรียบก็เหมือนกับว่าชีวิตเราปกติเนี่ยมันก็ไม่ได้ ราบรื่นไม่ได้นุ่มนวลเสมอไปถูกไหมคะ ถ้ามีเรื่องอะไรเงี้ย การทำลายเพื่อนำมาซึ่งสิ่งใหม่เนี่ยก็เหมือนกับว่าเรายิ่งทำใจได้เร็ว ก็จะชดเชยความเจ็บปวดได้มากยิ่งขึ้นเท่านั้น จะได้ move on ต่อไป ด้านหลังเสื้อเขียนว่าอะไรอ่ะ อ่านยากจัง บี อาร์ โอ broken ป่ะคะ อืม ก็น่าจะ broken นะ เพราะมันก็เข้ากับ เรื่องหัวใจของเขาที่แตกนะ เขาทำชุดสวยดีนะคะ ทีนี้ให้น้องถือตัว กดระเบิดนะ โอ้ มันไม่แน่นแฮะ ก้านมันอ่อนด้วย กลัวหัก แกะครบถ้วนทั้ง สิบสอง ตัวแล้วนะคะ เพื่อนๆตีความได้เป็นแบบไหนกันบ้างเอ่ย มีตัวไหนตีได้ตรงหรือต่างกับเราบ้าง คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันนะคะ จริงๆเราเกือบจะตัดคลิปนี้ไม่ทันเนี่ย เพราะว่านั่งหาข้อมูลแล้วก็ตีความยากอะ่ะ คือลำพังก็อ่านภาษาจีนไม่ออกนะคะ แล้วเราไม่แน่ใจว่าเขาเขียนเป็นสำนวนหรือเป็นบทกวีหรืออะไรหรือเปล่านะ เพราะเราลองแปลทั้งจาก Google น่ะ ทั้งจีนเป็นไทยก็แล้ว ก็ไม่เข้าใจ ลองจีนเป็นภาษาอังกฤษก่อน แล้วค่อยไทย ก็ไม่ได้ เลยขอออกตัวไปก่อนนะคะ ว่าความหมายที่แปลเนี้ย อาจจะไม่ถูกต้องตามที่เจ้าของผลงานพยายามสื่อนะคะ แต่มันเป็นความหมายในมุมมองของเรานะ สำหรับ สาม อันดับแรกนะคะ ที่ชอบที่สุดนะ ตัวแรกคือหุ่นไขลานนะคะ ตัวที่สองคือกอดลูกโป่งลอยนะ และตัวที่สามพี่น้องหมอนค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ และสามารถสนับสนุนช่องโดยตรงได้ที่ปุ่ม Super Thanks ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า